ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม ROV สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการสุ่มหาสกินของทัตสึมากิในเกม ROV กัน ตอนนี้กิจกรรมในการสุ่มหาสกินทัตสึมากิก็ได้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเริ่มต้นเพียง เก้า คูปองเท่านั้น แต่ว่าตอนที่ได้สกินมาเนี่ยเราจะต้องหมดกี่คูปองอันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะ เพราะกิจกรรมของจีนอสเนี่ยมันก็เริ่มต้นเพียงแค่ ห้า คูปองเหมือนกัน แต่กว่าจะได้สกินจีนอสมาก็หมดไปเกือบๆจะ สามพัน คูปองได้เลยส่วนในหน้ากิจกรรมของทัตสึมากิเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการเล่นเนี่ยเวลาที่เราทำการสุ่มเชียร์ไปนะครับผมทุกครั้งที่เราเชียร์ไปจะมีโอกาสได้รับไอ้รูปอีโมจิพวกนี้ขึ้นมานะครับซึ่งถ้าได้รับอีโมจิหน้าโซนิกเนี่ยก็จะได้ สามถึงเจ็ด แท่งไฟ ราชาทะเลลึก ห้าถึงเก้า แท่งไฟ วัคซีนแมน สิบถึงสิบห้า แท่งไฟ ฟูบุกิ สามถึงสิบห้า แท่งไฟ ไซตามะ ยี่สิบถึงสามสิบ แท่งไฟ จีนอส สิบห้าถึงยี่สิบ แท่งไฟนะครับซึ่งแท่งไฟพวกนี้เนี่ยถ้าเราสามารถทำการสะสมจนครบ หนึ่งพัน แท่งไฟ เราก็จะได้รับสกินของทัตสึมากิมาครอบครอง และทุกครั้งที่เราทำการเชียร์เนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับสกินของทัตสึมากิออกมาด้วยนะครับก็จะอารมณ์ประมาณการสุ่มสกินของจีนอสเลยนะ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะไม่ดวงดีขนาดนั้นนะครับ น่าจะต้องทำการเก็บแท่งไฟจนครบ หนึ่งพัน แท่งไฟ แล้วคอยไปรับสกินทัตสึมากิ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าภายในกิจกรรมการสุ่มหาสกินของทัตสึมากิเนี่ยผมจะเสียไปทั้งหมดกี่คูปอง ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเตรียมคูปองไว้ที่ สี่พันสามร้อยหกสิบ คูปองกับไอเหรียญเชียร์นะครับผมที่เป็นรูปโทรศัพท์อันนี้เนี่ยฟรีอีก สิบ อันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะต้องหมดเท่าไหร่นะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาทำการสุ่มเชียร์แบบฟรีที่ผมได้รับจากกิจกรรมล็อกอินมา สาม วันก่อนหน้านี้นะครับผมว่าผมจะได้มาทั้งหมดกี่แท่งไฟนะ ก็กดเชียร์ไปก่อนนะครับผมหนึ่งครั้งแรกไม่ต้องแสดงอีก มาดูกันว่าจะได้มาเป็นอะไรนะครับผมก็จะเป็นฉาก cutscene ทัตสึมากิโผล่มาทำการโยนหินแบบนี้นะครับผมก็ได้มาทั้งหมด สาม แท่งไฟนะ ก็ถือว่าได้ค่อนข้างน้อยนะครับผมสับหนึ่งครั้ง กดต่อรอบที่สองครับ ขอกดข้ามเลยละกัน รอบนี้ก็ยังคงมาเป็น สาม แท่งไฟเหมือนเดิม ไปรอบที่สามครับ กดข้ามเหมือนเดิม รอบนี้ก็ยังคงมาเป็น สาม นะ กดต่อรอบที่สี่ครับข้ามเหมือนเดิม รอบนี้ก็ได้มาเป็น สาม อีกแล้วกับอีโมจิเช่า หนึ่งวัน ไปต่อรอบที่สี่ครับ รอบนี้ก็ยังคงมาเป็น สาม เหมือนเดิมนะ เอ้ยผมสุ่มมาห้ารอบแล้วนี่หว่า ก็สุ่มมาห้ารอบผมได้มาทั้งหมดแค่ สิบห้า แต้มเท่านั้น เรียกว่าออกมาค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับสำหรับแท่งไฟ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มต่ออีก ห้ารอบสุดท้ายกันนะครับผม แล้วเรามาดูกันว่า สิบ รอบแรกที่เราทำการสุ่มฟรีเนี่ย เราจะได้แท่งไฟมาทั้งหมดเท่าไหร่ก็กดไปครับ ได้มาห้านะครับสำหรับรอบนี้เป็นรูปของราชาทะเลลึก ก็ต่อผม รอบนี้ได้มาสาม รอบนี้ได้มา ยี่สิบ เลยนะครับ เรียกว่ามาค่อนข้างเยอะมากๆ รอบนี้มาสาม และรอบสุดท้ายของการสุ่มฟรีมาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่ ได้มาห้า เท่ากับว่าการกดฟรี สิบ ครั้งของผมนะครับผมได้มาทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด แท่งไฟก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมถ้ามันออกแบบนี้ทุกรอบ ผมก็น่าจะไม่ต้องเสียเงินเยอะกับสกินทัตสึมากิ แต่เราก็ต้องมารอดูกันว่าถ้าผมกดทีละสิบครั้งเนี่ยมันจะได้รอบละ ห้าสิบ หรือเปล่านะ ก็มาดู สิบ ครั้งครั้งแรกของผมกันนะครับผมว่าจะได้มาทั้งหมดกี่แท่งไฟ กดไป สิบ ครั้งครับผมจะใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูปอง กดตกลงไป เราจะไม่ข้ามนะครับสำหรับการสุ่ม สิบ ครั้งครั้งแรกนะครับเพราะมันเป็นเลิกนะ เราได้มาหมดแค่ ยี่สิบสาม อันเท่านั้นนะครับผมสำหรับการสุ่มทีละ สิบ ครั้งนะ ก็ถือว่าได้มาค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเทียบกับการสุ่มฟรี สิบ ครั้งแรกได้มาถึง ห้าสิบเอ็ด นะครับผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยได้มาเพียงแค่ ยี่สิบสาม แท่งไฟเท่านั้นรู้สึกเหมือนกับว่าผมจะมีลางสังหรณ์ว่าสกินของทัตสึมากิเนี่ยผมน่าจะต้องมีการทำการเติมคูปองเพิ่มนะครับรู้สึกว่า สี่พันสองร้อยสามสิบห้า คูปองผมที่เหลืออยู่เนี่ยน่าจะไม่เพียงพอนะแต่เราก็ต้องมารอดูกันนะครับเพราะผมก็คิดว่าสกินทัตสึมากิเนี่ยสี่ร้อยกว่าคูปองมันก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะก็มาทำการสุ่มต่อกันครับไม่ต้องแสดงอีกนะครับผมรอบนี้ก็จะใช้ราคาเต็มที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคูปองกดตกลงไปกดข้ามไปเลยครับได้มาที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเรียกว่าค่อนข้างน้อยมากๆก็ต่อยสิบครั้งนะครับผมกดข้ามไป ได้มาสามสิบหกนะครับผมรอบนี้ก็มากกว่าสองรอบก่อนหน้านั้นก็เชียร์ต่อยห้าครั้งนะครับตอนแรกผมดูเป็นสิบครั้งนะก็เชียร์ไปครับห้าครั้งกดข้ามไปได้มาห้าสิบนะครับรอบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยเชียร์ไปอีกห้าครั้งต่อครับกดข้ามเหมือนเดิมรอบนี้ได้มายี่สิบเจ็ดนะครับสับผมคิดว่าถ้าได้สูงกว่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะแต่ถ้าได้มากกว่าห้าสิบขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าดวงกำลังดีเลย ไปต่ออีกห้าครั้งครับกดข้ามไป รอบนี้ได้มาสิบห้านี้น่าจะเป็นการสุ่มแล้วก็ได้รับแท่งไฟที่น้อยสุดตั้งแต่สุ่มมาเลยนะครับแบบนี้ผมคิดว่ารอบนี้น่าจะเกลือที่สุดแล้ว กดเชียร์ต่อยห้าครั้งแล้วก็กดข้ามไปครับรอบนี้ได้มาสามสิบเก้าอันนี้น่าจะประมาณกลางๆนะ เชียร์ต่อยห้าครั้งครับกดข้ามไปได้มาสามสิบสามนะครับสำหรับรอบนี้เชียร์ต่อไปครับ แล้วก็ข้ามไปได้มายี่สิบเอ็ดรอบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเกลือตอนนี้เราเสียไปประมาณ หนึ่งพัน คูปองกว่าๆนะครับเราได้แท่งไฟมาทั้งหมดเพียงแค่สามร้อยสิบหกแท่งไฟเท่านั้นก็ถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า สามพัน คูปองผมที่เหลืออยู่เนี่ยจะได้แท่งไฟกลับมาทั้งหมดเท่าไหร่แต่ผมเริ่มเห็นแววต้องเติมซื้อคูปองเพิ่มแล้วนะครับก็กดเชียร์ไปอีกห้าครั้ง แล้วก็กดข้ามไปรอบนี้ได้มายี่สิบเอ็ดแท่งไฟก็ถือว่าค่อนข้างเกลือเชียร์ต่ออีกห้าครั้งครับข้ามเหมือนเดิมสามสิบเอ็ดก็กลางๆครับเชียร์ไปต่ออีกห้าครั้งแล้วก็ข้ามไปรอบนี้ได้มายี่สิบเก้าก็ถือว่ากลางๆนะ เชียร์ต่ออีกห้าครั้งแล้วก็ข้ามครับ สามสิบสามก็ถือว่ากลางๆเหมือนเดิม เชียร์ไปอีกห้าครั้งข้ามเหมือนเดิมได้มายี่สิบเอ็ดรอบนี้เกลือ เชียร์ไปต่ออีกห้าครั้งครับรอบนี้ได้มาเจ็ดเรียกว่าโคตรเกลือเลยนะครับผมแต่ก็ยังดีกว่ารอบก่อนหน้านั้นที่ได้มาเพียงแค่สิบห้าแท่งไฟเท่านั้น ไปต่ออีกห้ารอบครับแล้วก็ข้ามไปได้มายี่สิบสามก็เกลือเหมือนเดิมตอนนี้เราก็ได้เสียไปประมาณ สองพัน กว่าคูปองนะครับส่วนแท่งไฟที่เราได้กลับมาเนี่ยก็อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด แท่งไฟก็ถือว่ายังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับผมกับ สองพัน กว่าคูปองที่ได้เสียไปก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สองพัน คูปองที่เหลือเนี่ยมันจะช่วยผมได้รับสกินทัตสึมากิหรือเปล่าก็ทำการเชียร์ต่อเลยครับอีกห้าครั้งแล้วก็กดข้ามไปได้มายี่สิบแปดแท่งไฟก็ถือว่ากลางๆนะครับเชียร์ต่ออีกห้าครั้งครับแล้วก็ข้ามไปรอบนี้ได้มาสามสิบเอ็ดแท่งไฟก็กลางๆเหมือนเดิมเชียร์ต่ออีกห้าครั้งแล้วก็ข้ามครับรอบนี้ได้มายี่สิบเก้านะ กดเชียร์ต่ออีกห้าครั้งแล้วก็ข้ามเหมือนเดิมครับรอบนี้ยี่สิบสี่ก็เกลือ เชียร์ไปอีกห้าครั้งครับข้ามเหมือนเดิมสามสองกลางๆนะเชียร์ต่ออีกห้าครั้งครับรอบนี้ได้มาใส่สองเท่ารอบที่แล้วเลยแล้วก็กดอีกรอบหนึ่งครับผมข้ามไปรอบนี้ได้มาสี่สิบหกก็ถือว่าค่อนข้างดวงดีนะได้เกือบเกือบห้าสิบแต้มเลยหลังจากผ่านไปประมาณ สามพัน กว่าคูปองและคูปองผมเนี่ยก็เหลือเป็นแค่ หนึ่งพัน คูปองผมก็สามารถสะสมแท่งไฟได้ที่เจ็ดร้อยสิบสาม แท่งไฟผมเห็นแววที่จะต้องเติมเพิ่มอย่างแน่นอนแล้วแหละครับเพราะผมคิดว่า หนึ่งพัน คูปองที่เหลืออยู่เนี่ยไม่น่าจะสามารถทำคะแนนได้ถึง หนึ่งพัน คะแนนอย่างแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสามารถช่วยผมเนี่ยทำคะแนนได้ใกล้ หนึ่งพัน หรือเปล่านะก็กดเชียร์ไปอีกห้าครั้งครับข้ามไปรอบนี้ได้มาเพียงแค่สิบห้านะครับผมเรียกว่าโคตรเกลือเราก็กลับมาที่หน้าการสุ่มกับเก้าร้อยคูปองที่ผมเหลืออยู่แล้วก็กดเชียร์ไปห้าครั้งแบบรวดเร็วแล้วก็ข้ามต่อในทันทีรอบนี้ก็ได้มาสิบห้าแท่งไฟอีกแล้วนะครับรู้สึกว่าสองรอบหลังสุดทำไมมันเกลือจังก็กดต่ออีกห้ารอบไปครับแล้วก็ข้ามไปเหมือนเดิมรอบนี้ได้มาเป็นสามสิบแปดแท่งไฟข้ามต่ออีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ข้ามอีกรอบนะรอบนี้ได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสองคูปองนะครับเอ้ยไม่ใช่คูปองดิหนึ่งร้อยหกสิบสองแท่งไฟเลยนะครับผมเรียกว่าเป็นรอบที่ได้เยอะมากๆและผมเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำการเติมคูปองเพิ่มแล้วนะครับเพราะผมเนี่ยได้รับ skin ของทัตสึมากิมาแล้วนะก็เป็นว่าถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วต้องการจะไปทำการสุ่มต่อเองเนี่ยผมก็แนะนำว่าระหว่างสุ่มถ้าสมมติว่ามันมีไอ้รูปอันนี้ขึ้นมานะครับเป็น skin แบบนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าเราได้รับ skin ของคลิกซี่นะครับผมที่เป็น skin ทัตสึมากิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถ้าได้รับรูปอันนี้มาก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำการสุ่มต่อแล้วนะครับหรือให้ดูตรงตัวหนังสือสีเหลืองๆตรงนี้นะครับผมมันก็จะเขียนว่า skin ของทอร์นาโดทัตสึมากินะครับผมแบบ limited นะเรียกว่าผมไม่จำเป็นที่ต้องไปทำการเติมคูปองเพิ่มแบบปาฏิหาริย์เลยนะครับเพราะจากที่ผมได้ลองคำนวณดูแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าผมทำการสุ่มแล้วมันออกมาทีละสิบห้าทีละสามสิบเนี่ยผมน่าจะต้องไปเติมคูปองเพิ่มอย่างน้อยๆประมาณ หนึ่งพัน คูปองเพื่อมาทำการสุ่มให้มันครบ หนึ่งพัน แท่งไฟนะครับแต่พอ skin มันออกมาก่อนแบบนี้เนี่ยก็ช่วยผมทำการประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้พอสมควรก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผมว่าผมเสียไปทั้งหมดกี่คูปองกับ skin คลิกซี่ทัตสึมากิ limited อันนี้ผมหมดกับ skin นี้ไปอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คูปองนะครับผมก็เกือบเกือบจะ สี่พัน คูปองได้เลยนะครับขาดเพียงแค่ ห้า คูปองเท่านั้นก็เดี๋ยวขอมาทำการรับรางวัลที่เหลืออยู่ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะไปดูกันว่าเอฟเฟกต์ skin ของทัตสึมากิที่มาในร่างของคลิกซี่เนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนถึงแม้ผมจะคิดว่าท่านผู้ชมก็น่าจะพอเห็นเอฟเฟกต์กันไปแล้วแต่ก็มาดูของช่องผมอีกรอบหนึ่งแล้วกันก็ก่อนอื่นขอรับรางวัลระหว่างทางพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นรูปโปรไฟล์ใช่ไหมเป็นรูปโปรไฟล์ถาวรนะครับอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์การวิ่งนะครับของทัตสึมากิอันที่สามเหมือนกับว่าจะเป็นท่าเต้นแล้วก็เอฟเฟกต์สังหารอันที่สี่เนี่ยก็จะเป็นอีโมจิโกรธแล้วก็เอฟเฟกต์การวาร์ปเดี๋ยวเราก็ไปดูการรีวิว skin กันต่อเลยดีกว่านะครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในโหมดทดลองฮีโร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ skill ของทัตสึมากิกันว่ามันจะสวยงามขนาดไหนในเกม ROV แต่ก่อนที่จะไปดูเอฟเฟกต์สกิลเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำการเคลื่อนไหวตัวละครก่อนเลยกันว่า
私が行った方が手っ取り早いのに。
เอฟเฟกต์แอนิเมชันตอนเคลื่อนไหวมันเป็นประมาณไหนนะครับ
本当バカ。
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมทัตสึมากิก็จะลอยไปลอยมาประมาณนี้เลยเพราะว่าตามอนิเมะเนี่ยทัตสึมากิก็แทบจะไม่เดินอยู่แล้วนะครับจะใช้พลังจิตในการทำให้ตัวเองลอยขึ้นเพื่อเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนและก็จะมีหลายคนถามผมมาว่าเวลาที่ผมเล่นเกม ROV เนี่ยผมเล่นผ่านโปรแกรมจำลองหรือว่าในมือถือคำตอบก็คือผมเล่นในมือถือนะครับส่วนเวลาอัดคลิปเนี่ยผมก็จะมาอัดในโปรแกรมจำลองเพราะมันสะดวกกว่าก็เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์สกิลกันต่อแล้วกันสำหรับเอฟเฟกต์สกิลก็จะขอเริ่มที่เอฟเฟกต์แรกนะครับจะเป็นการปล่อยผีเสื้อนะถ้าเป็นร่างคิกซี่ปกติแต่พอเป็นร่างของทัตสึมากิเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นการปล่อยพายุไปกลับประมาณนี้นะครับและผมคิดว่าไอ้สกิลนี้พออยู่ในร่างของทัตสึมากิเหมือนว่าสกิลหนึ่งมันจะกว้างขึ้นหรือว่าโดนง่ายขึ้นหรือเปล่าเพราะเป็นพายุไปกลับประมาณนี้นะน่าจะช่วยทำให้เล็งง่ายขึ้นเหมือนสกินของแรดมวยไทยนะที่เวลามันต่อยสกิลสองแล้วเอฟเฟกต์มันจะกว้างขึ้นอันนี้ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับต้องลองไปเล่นในเกมกันดูอีกทีเพราะตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เอาสกินนี้ในการเอาไปเล่นเลยนะครับมาดูกันที่สกิลสองกันต่อนะครับผมก็สับสกิลสองในร่างคิกซี่ก็จะเป็นการยกศัตรูลอยพื้นแบบธรรมดามาดูกันว่าพออยู่ในสกินนี้แล้วนะครับผมมันจะทำการยกศัตรูได้ประมาณไหนบ้างนะครับก็ยกศัตรูไปครับ ก็จะเป็นการเสกหินขึ้นมาจากพื้นดินแล้วก็ยกศัตรูนะก็ดูอีกรอบนะครับ
最初から私が行けばよかったじゃない。
นี่นะครับผมเสกหินขึ้นมาดันศัตรูขึ้นฟ้าประมาณนี้และสุดท้ายก็จะเป็นสกิล ultimate ก็มาดูกันว่ามันจะเอฟเฟกต์สวยงามขนาดไหนเพราะสกิลแรกแล้วก็สกิลสองทำมาได้อลังการอยู่แล้วนะสกิลสามต้องไม่แพ้กันแน่นอนก็กด ulti ไปครับอ่าจะมีรูปหน้าทัตสึมากิโผล่มาตรงกลางหน้าจอเราด้วยนะครับเหมือนสกินของคิริโตะ วี สอง เลยนะก็ดูอีกรอบหนึ่งครับ นี่นะครับจะเป็นการเรียกหินลงมาใส่ศัตรูนะครับและผมก็คิดว่าเอฟเฟกต์สกิล ultimate เนี่ยสวยงามกว่าร่างปกติพอสมควรให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับผมเหมือนการเรียกพายุมารอบตัวแล้วก็มีเศษอุกกาบาตตกลงมาถ้าใช้คู่กับสกิลหนึ่งและสกิลสองเอฟเฟกต์สกิล ulti คู่กันกับสกิลหนึ่งสกิลสองนี่ก็จะถือว่าอลังการพอสมควรนะครับสำหรับสกินทัตสึมากิอันนี้ก็สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเอฟเฟกต์การวาร์ปนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการวาร์ปของสกินนี้จะเป็นยังไงกดวาร์ปไปครับ เหมือนว่าเอฟเฟกต์การวาร์ปจะเป็นการอ้างอิงจากฉากตอนที่ยานโบลอสเนี่ยทำการยิงลูกกระสุนนะครับผมมาใส่พื้นในเมือง เอ นะ และทัตสึมากิก็ใช้พลังจิตในการหยุดลูกกระสุนแล้วก็ผลักกลับไปประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอฟเฟกต์การวาร์ปอ่ะและสุดท้ายก่อนจะจบคลิปนี้ไปเดี๋ยวผมกดท่าเต้นของทัตสึมากิดูแล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นประมาณไหนนะ
どいつもこいつも私がいないとダメね。
ก็จะเป็นการยกมือขึ้นแล้วปล่อยพลังประมาณนี้นะครับจะคล้ายๆของ G-Not เลยก็เป็นว่าคลิปในการมาสุ่มแล้วก็รีวิวสกินทัตสึมากิก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันก็จบคลิปเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ต้องมาทำการเคลียร์ของเกลือๆพวกนี้ในคลังต่ออีกนะครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายนะครับ